เรากำลังจะไปที่เขาใหญ่ เป็นทริปหลังจากทริปแรกหลังจากพวกเราเรียนจบ แล้วก็ทริปล่าสุดที่เราไปกันคือเมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้ว วันนี้เราก็รวมเพื่อนรวมเพื่อนได้ทั้งทั้งแก๊งเลยประมาณแปดคนรถสองคันกันมาเฮ้ยแปดขอโทษเพื่อนมีอยู่สิบคนไปเจอเพื่อนๆกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ destination แรกก็คือเป็นร้านอาหาร ชื่อว่าร้านเป็นลาวนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็ย้ายมาที่คาเฟ่แห่งใหม่ชื่อว่าโอริอะโอเรียโอริอะคาเฟ่นะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วค่ะ ซึ่งที่พักอันเนี้ยดีมาก คือมันหายากมากเลย คือตอนนี้เรามาเป็นช่วงวันหยุดใช่ปะมันก็จะแบบหายากมากที่จะมีที่พักเนี่ย ใครจะมาแนะนำเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะมีโต๊ะพูลนี่ห้องครัวที่เขาจะมีตู้ยงตู้เย็นครัวอุปกรณ์ไมโครเวฟอะไรให้ มีจานชามให้ด้วยค่ะทุกคน ตรงนี้มีคาราโอเกะให้ด้วยนะทุกคน ดูสวยมากทุกคน ตรงเนี้ยสวยจริง เนี่ยสวยปะสวยมาก เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน โอ้เลิศเกิน อันนี้มาถึงเลี้ยวซ้ายก็จะมีหนึ่งห้องนอน นี่เป็นห้องเล็กที่แบบทุกคนนอนได้ ห้องน้ำข้างนอก ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิวหน้าบ้าน และนี่คือห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องใหญ่นะคะทุกคน และให้ดูตรงนี้ โอ้โหทุกคนเป็นแบบอ่างอาบน้ำที่เป็นวิวตรงนี้เว้ย เลิศปะ เลิศไม่ไหวอ่ะ
กูไม่รู้ว่าไหนปลอดภัยกว่ากันเลย เอาไปล้าง เอาแกเดี๋ยวไปล้าง
โอ้โหเธอปิ้งได้แบบจุยซี่มากเธอดูมันสิใครเป็นคนปิ้ง เธอขายไก่ปิ้งมาเหรอ
จริงๆแล้วอ่ะที่แบบว่า เวลาไปเพื่อนชวนไหนก็ไม่ไป
ก็ขายไก่ปิ้งอยู่ ทุกคน อีปิ้งไก่อร่อยมากค่ะ นี่เท่าไหร่คะ ปกติขาย
ไม้ละเจ็ดบาทค่ะ
ไม้ละเจ็ดบาทอร่อยมากอ่ะ มีกระดูกด้วยไก่อ่ะ
ยกแล้ว
ใครทำจ้า
ถ้อยคำพูดจาอ่อนหวานฉันยาวหัวใจอ่อนไหวคำหวานให้เราหลงไหลปักใจ สิ่งไหนอยากใช้รีบมาที่รักใจใจ บอกว่ารักรักรักฉันบอกทั้งนั้นวันนี้อยากจะรู้ทันเธอบอกเธอทำทำได้ไหมคำนี้ฉันรู้ว่าจะสาย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอ
ข้ามข้ามแบบข้ามไปสิบวิอ่ะ
อายุความตาน้องพี่มา น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมสวย ตึงตึงตึงตาน้อง ยิ้มตั้งเจ้าเสียจนหน้า แม่มะพร้าวมาตัง มาตังเอามาตัง สี่สิบห้า โอ้ยแม่กันของ สามสิบดูสิยังสวยขอเสียงห้าสิบหน่อย ชอบ ตอนนี้เป็นไง ใครจะเชื่อว่าแม่มันเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังใจ
Good morning ค่ะทุกคนวันที่สองวันสุดท้ายเรากำลังจะกลับ แล้วก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน เพื่อนทำมาม่าไว้ให้นี่คือวิว น่ารักเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ
ก็มาดีค่ะ
อะไรคือคำว่าน้ำเต็ม ก็คือเขื่อนมันไว้เก็บน้ำใช่ปะ
อืมน้ำเต็มคือดีใช่ปะ
มันก็จะเขื่อน
ไปเรื่อยๆเลย เอาอ่ะของเราจะได้ไม่เข้าว่าอันหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม กูผ่านแล้ว
หลังจากเช็คเอาท์ใช่ป่ะเราก็ไปที่ บ่อน้ำผุด แล้วเราก็ไปแวะซื้อกาแฟกินนะคะ และตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ <laughs> คาเฟ่บูโคลิกนะคะ ตรงนี้ และเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกันกินกัน เหมือนกล้องจะไม่โฟกัส